พี่คณิน
ลุกขึ้นมา
อย่าทำกับฉันแบบนี้
ไปสิ ไป ไปสิ ไป
พี่คณิน
บอกให้ไป
ปล่อยฉันไปเถอะอย่าทำแบบนี้เลย
ผมก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้ แต่ถ้าคุณยังอยู่เนี่ยผมก็ไม่รอดดิ ช่วยไม่ได้ คุณน่าจะตายไปตั้งนานแล้วเรื่องมันจะได้จบๆไปอ่ะ
ก่อนตาย ฉันขอถามพี่หน่อย ว่าฉันทำอะไรให้พี่โกรธแค้นฉันขนาดถึงต้องอยากฆ่ากันให้ตายขนาดนี้
คุณแค่อยู่ผิดที่ผิดเวลา แล้วคุณก็แค่โชคร้าย ที่แต่งงานกับผู้ชายเร็วๆอย่างไอ้เจ้าอ่ะ
ก็ในเมื่อเราไม่มีความแค้นต่อกัน พี่ก็ปล่อยฉันไปเถอะ
มันสายไปแล้ว มันสายไปแล้ว
พี่คณิน ฉันขอร้อง ฉันขอร้องนะ ปล่อยฉันไปเถอะ อย่าทำอะไรฉันเลย
พี่เฮ้ย เมื่อกี้เหมือนฉันได้ยินเสียงผู้หญิงอะเรียกร้องขอความช่วยเหลือ
แล้วกูจะมาหยุดอยู่ตรงนี้ทำไมวะเนี่ย
เอาแล้วทำไมแล้วก็ได้ยินจริง
มึงไม่รู้ไงว่าตรงนี้เป็นป่าช้าเก่าวะ ไป อยู่ทำไมเล่า
สาธุไปเถอะไป
หยุดอยู่ตรงนั้นนะ
เฮ้ยเดี๋ยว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  ฉันฉันอาภา น้องอุสาไง
คุณคุณสา
พี่นี่เอง ที่เป็นคนยิงฉัน
บัคกะบูอินเตอร์